สวัสดีครับ ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย ตอนนี้นะครับมันเข้าสภาวะที่เรียกว่าน้ำลดตอผุด ก่อนที่มันจะมีวิกฤตเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าใครแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นาทีนี้เราสามารถรู้เช่นเห็นชาติคนนะครับแล้วในวิกฤตนี้ มันก็จะเกิดโอกาสใหม่ๆมากมายหลายๆคนนะครับที่ ทำตัวมีปัญหามันจะเริ่มหากินยากขึ้นนะครับโอเคอาชญากรรมอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของคนดีๆเนี่ยก็จะเริ่มแสดงตัวมากขึ้นณวันนี้ ในโลกข่าวสารในโลกของโซเชียลเนี่ยเห็นภาพดีๆมากมายนะครับศิลปินดาราเนี่ยนักกีฬาที่มีรายได้มากๆก็ทยอยกันออกมาช่วยสังคมนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาช่วยสังคมเขาไม่เดือดร้อนหรอกเพราะเงินเขามากมายมหาศาลนะครับ ตอนนี้ยาย่าอุรัชยา ก็บริจาคโรงพยาบาลละ 500,000 ไป6โรงพยาบาลก็3ล้านนะครับ โอ้โหดาราดังๆอีกหลายคนเลยนะครับชมพู่อารยาเอ่ยนะครับ หลายๆคนก็ออกมาทำในส่วนที่ดีหลายๆคน ก็ทำในส่วนที่ไม่ดีส่วนที่สะท้อนให้เห็นก็คือนักการเมืองนะครับ นักการเมืองที่ดูแลในเรื่องสินค้านะครับเรื่องโภคภัณฑ์เรื่องระบบสาธารณสุขเรื่องกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ สอบไม่ผ่านนาทีนี้นะครับแต่ เลือกตั้งสมัยหน้าพวกนี้ก็ได้รับเลือกมาอยู่ดีเพราะ ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมันเป็นระบอบถ้าคุณคุมหัวคะแนนได้คุณก็ชนะเลือกตั้งได้ มันไม่ใช่เสรีประชาธิปไตย ที่ทุกคนเนี่ยมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะมาโหวตไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมาโหวตเนี่ย มันมีผลดีผลเสียยังไงพวกนี้ไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะเข้าใจ มันก็จะผ่านหัวคะแนนหัวคะแนนบอกว่าเลือกเบอร์นี้ก็เลือกเบอร์นี้นะครับ ก็จะมีเงินไปแจกนะครับมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มันก็ไม่เคยแก้ได้เพราะจริงๆประเทศไทยเรามันยังไม่พร้อมกับระบอบประชาธิปไตย แต่ จะมองว่าระบอบไหนมันดีที่สุดมันก็บอกไม่ได้จะบอกว่าระบอบการปกครองของประเทศจีนไม่ดี คอมมิวนิสต์มันไม่ดีแต่นะวันนี้ประเทศเขาเนี่ย พัฒนาตัวเองมานะวันนี้เนี่ยก้าวล้ำประเทศไทยไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วก่อนนี้ชีวิตของเขาแร้นแค้นมากๆประเทศเขาเนี่ยก็ยังมีการโหวตเหมือนกันนะครับ แต่ในกระบวนการโหวตของเขาเนี่ย เขาคัดกรองคนที่จะมาเป็น voter นะครับก็คือสมาชิกคอมมูนซึ่งต้องพิสูจน์ตัวเองจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ถึงจะเปิดรับให้เข้ามาเป็นสมาชิก จะเป็นพนักงานราชการอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้เป็นสมาชิกคอมมูน บางคนเนี่ยถูกจ้างเข้ามาเป็นพนักงานราชการแต่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในการเป็น voter นะครับ ถ้าให้คน พันกว่าล้านคนเนี่ยเอาตีซะว่าประมาณสัก 6-70% เนี่ยก็ประมาณสัก7ประมาณ900ล้านคนโดยประมาณเนี่ยมีสิทธิ์โหวตเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยพังพินาศนะครับ เขาถึงใช้ คัดกรองนะครับเพื่อที่เอาคนเนี่ยเข้ามาเป็น voter ทีนี้มาดูสถานการณ์ ที่ผมบอกว่าน้ำลดตอผุดมันเป็นยังไงเรามาดูนะครับว่า list ประเทศต่างๆเนี่ยตอนนี้นะครับในขณะที่ผมทำคลิปนี้นะครับ มันเป็นตัวเลขของวันที่ 27 นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขของ มหาลัยจอห์นฮอปกินส์ University เนี่ยนะครับเก็บข้อมูลมาเนี่ย ก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ย เกือบ 600,000 คนแล้ว 594,900 กว่าคน รวมทั้งโลกเลยนะครับก็คือตัวเลขนี้นะครับเสียชีวิตเกือบ 30,000 คนแล้ว อเมริกาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งและที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะครับ อิตาลีเป็นเบอร์2แล้วนะครับ อเมริกาเนี่ยทะลุไปแสนและ 102,000 กว่าคนแล้วนะครับผมว่าณนาทีที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันน่าจะไต่ขึ้นมาติดแต่ 110,000 แล้วนะครับ อิตาลีนะครับ อยู่ที่ 86,000 ก็ขึ้นมาเป็นระดับ2แล้วจีนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 81,345 อันนี้คือตัวเลขสะสมนะครับ ของจีนเนี่ยเสียชีวิตไป 3,292 คน รักษาหายไปแล้ว 74,600 คนถ้าเอาผู้ที่รักษาหายบวกกับที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปเสร็จเลขกลมๆประมาณ 80,000 คนณตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่เนี่ยประมาณไม่ถึง 2,000 คน นี่คือความสำเร็จของประเทศจีนที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ ของเขาคัดกรองคนที่จะมีสิทธิ์โหวตแล้วก็คัดกรองคนที่จะขึ้นมาเป็นระดับนำในประเทศเขาเนี่ยจะคัดเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่ถึงพร้อมจริงๆ พิสูจน์และจริงๆว่า มี ความพร้อมเพียงพอมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะมาเป็นผู้นำ คัดมาเจ๋งๆเลย7คนนะครับใน7คนเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่ทุกคน คนหนึ่งเป็นประธานาธิบดี คนอื่นๆก็มีตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญมากๆประชาธิปไตยมันก็มีจุดอ่อนนะครับในระบบของประเทศจีนเนี่ยมันเป็นการปกครองที่จะบอกคอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช่นะครับจะบอกสังคมนิยมก็ไม่ใช่นะครับจะบอกว่าทุนนิยมก็ไม่ใช่ ไม่เสรีนะครับ แต่เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่ทำให้ประเทศเขาเนี่ยณวันนี้ก้าวขึ้นมาหลังจากพ้นวิกฤตโควิดไปแล้วเนี่ยจีนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแน่นอนนะครับ นี่คือหนึ่งในตอผุด 2นาทีนี้ ดูสถานการณ์ที่อเมริกานะครับ ซึ่งเป็นประเทศ ที่พยายามบีบประเทศอื่นๆให้มาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ หาวิธีสารพัดถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็ส่ง NGO บ้างส่งหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปแทรกแซงใน UN ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย UN ก็อยู่ในกำกับของไอ้กันนี่แหละนะครับ คือไอ้กันเนี่ยจะทำตาม UN ก็ได้ไม่ทำตาม UN ก็ได้นะครับ เพราะมีอยู่5ประเทศที่สามารถไม่ทำตาม UN ก็ได้จีนก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นนะครับ ตอนนี้อเมริกาเนี่ย มีผู้ติดเชื้อแสนกว่าคน ปัญหาของอเมริกาจริงก็คือผู้นำของเขานะครับ บอกตรงเลยว่าวุฒิภาวะอย่างทรัมป์เนี่ย มันเป็นผู้นำประเทศไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดว่าทรัมป์ทำเรื่องงามหน้าอะไรไปบ้างนะครับทรัมป์เนี่ย สร้างเรื่องไว้มากมายมหาศาล ทีนี้มาดูก่อนว่าอิตาลีเนี่ยนะครับ ก็เฉียดแสนแล้วนะครับ สเปนเนี่ยกำลังไต่ขึ้นมาเยอรมันเนี่ยอยู่อันดับ5นะครับประเทศที่มีวินัยสูงๆนะครับ ฝรั่งเศส 30,000 กว่าคนนะครับอิหร่านตัวนี้เนี่ยหลดไปอยู่ที่7และจากอยู่ที่2นะครับและ United Kingdom นะครับก็คือสหราชอาณาจักร 14,000 แล้วนะครับสวิตเซอร์แลนด์ 12,000 แล้วนะครับ สวิตเซอร์แลนด์แดนแห่งสวรรค์บนดินเลยนะครับตอนนี้ก็ ติดโควิดกัน น้ำลดตอผุด อีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไร น้ำลดตอผุดในที่นี้ก็คือ ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จ ระบอบการปกครองใดก็ได้ ถ้าผู้นำเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่ถึงพร้อมที่จะเป็นผู้นำได้นะครับ อย่างในสิงคโปร์นะครับลีกวนยูเนี่ย ปฏิวัติประเทศจากพื้นที่เล็กๆของมาเลเซียเนี่ยขอแยกประเทศออกมาแล้วก็ พัฒนาคนพัฒนาความรู้นะครับ จนกระทั่งประเทศเขาเนี่ยนะครับเป็นประเทศเล็กๆซึ่งพื้นที่เนี่ยไม่เท่ากับจังหวัดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้ ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงสุดในอาเซียน เขาไม่มีวัตถุดิบเขาไม่มีทรัพยากรแต่ประเทศเขามั่งคั่งได้เพราะ ประเทศเขา มีผู้นำ ที่ มีประสิทธิภาพนะครับ ระบอบประชาธิปไตยในสิงคโปร์เนี่ยเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ เขาเรียกว่าประชาธิปไตยลวงโลกก็ว่าได้ฝ่ายค้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งจริงๆแล้วก็มีการแข่งขันจริงเนี่ยในประเทศสิงคโปร์มันแทบจะไม่มีน่าจะไม่มีฝ่ายค้านเลยด้วยซ้ำไปโหวตไปฝ่ายรัฐบาลก็ชนะเพราะเขาสร้างภูมิคุ้มกันเขาปลุกจนกระทั่งคนในประเทศเขาเนี่ยมีค่านิยมที่มันถูกต้องแล้วมาตรฐานคนทั้งประเทศเขาได้แล้วเขาพัฒนาคนมาหลายชั่วคนแล้วนะครับ แม้ว่าเขาเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยซ่อนรูปคือจริงๆเนี่ยมันคล้ายๆประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วมันแทบจะไม่เป็นประชาธิปไตยเลย นะครับเพราะว่า ไอ้บอกที่มีเป็นฝ่ายค้านเนี่ยจริงๆมันก็ไม่เชิงจะเป็นฝ่ายค้านซะทีเดียว แต่ทิศทางและแนวทางเนี่ยคนทั้งประเทศเขาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะครับจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย แนวทางที่คุณพาเดินไม่ถูกต้องเนี่ย คนทั้งประเทศเนี่ยเขาพร้อมที่โต้แย้งนะครับ นี่คือพัฒนาการที่ถูกต้อง สอนให้คนในสังคมเขาเนี่ยมีความรู้นะครับ สิงคโปร์เป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูความเลวร้ายของผู้นำของประเทศ ที่เป็นเสรีประชาธิปไตยที่บอกว่าเป็นตัวอย่างเป็น ประเทศที่เป็นหลักเลยเป็นแกนนำของประชาธิปไตยนะครับ ในช่วงที่จีนเนี่ยใช้กระบวนการจัดการไวรัสอู่ฮั่นเนี่ยปิดเมืองปั๊บนิวยอร์กไทม์ออกมาเลยนะครับบอกว่า จีนใช้อำนาจเผด็จการ ต่อประชาชน นี่คือการโจมตีในช่วงที่จีนเนี่ยกำลังแก้ปัญหาในประเทศตัวเองจีนใช้สารพัดนวัตกรรมใช้สารพัดวิธีที่มันโหดๆนะครับ ตำรวจเนี่ยพร้อมที่ทำอะไรก็ได้สำหรับคนที่ฝ่าฝืน แล้ว เขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเอาอยู่นะครับทุกมาตรการเนี่ยเขาเข้มข้นเด็ดขาด นวัตกรรมของเขามีเขาเป็นประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกไม่ว่าอะไรในประเทศเขานี่เขาทำได้หมดเขาทำเองได้หมดเขาไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลยรัฐบาลบอกให้ทำก็ต้องทำนะครับและจริงๆหลายๆบริษัทเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยนะครับ ก็มีเป็น voter ในสมาชิกคอมมูน เมื่อคุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพพอ เขาก็จะดึงคุณเข้าไปเนี่ยไปมีอำนาจในสภานะครับ หัวเว่ยเองเนี่ยนะครับเบื้องหลังก็รัฐบาลจีนก็สนับสนุนแล้วหัวเว่ยเองนี่ก็คือหัวหอก ในการที่จะ บุกเข้าไปในโลกของเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยนวัตกรรมในประเทศจีนเนี่ยเขาพัฒนาไปมากมายนะครับ คุณออกมาเพ่นพ่านนอกบ้านเนี่ย เอาโดรนไปไล่เลยนะครับประกาศไล่เลยตำรวจไม่ต้องเลยใช้ระบบที่มันไม่ต้องไปสัมผัสตัวเลยนะครับ แล้วจดจำใบหน้าเสร็จปั๊บก็ตามเข้าไปซิล นี่คือประเทศที่มันไม่เป็นเสรีเพราะคุณจะไปคาดหวังนะครับว่าวุฒิภาวะของคนในสังคมเนี่ย มันได้มาตรฐานเป็นไปไม่ได้นะครับ ในสภาวะวิกฤตเนี่ยคนอิหร่านเนี่ย ติดเชื้อเป็นอันดับ2ของโลกในช่วงหนึ่งเนี่ยที่ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับ2ก่อนที่อเมริกาจะแซงทุกประเทศขึ้นไปนะครับก่อนที่อิตาลีจะแซงขึ้นไปเนี่ย อิหร่านเนี่ยต้องการกู้เงินจาก IMF 5,000 ล้าน US ดอลลาร์มาเพื่อมาแก้ปัญหาโควิด ในวันที่ 20 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ องค์กรที่ชื่อว่า US Special Representative for Iranian Affairs เนี่ยนะครับ ก็คือองค์กรที่เอกันเนี่ยมันตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อเข้ามาควบคุมอิหร่านเพราะอิหร่านเนี่ยเป็นเด็กดื้อ เป็นพวกที่ ต่อต้านอเมริกาอย่างแข็งขัน ประกาศมาตรการ sanction ขั้นสูงสุดแล้ว IMF เนี่ยมันก็คือลูกกระจอกของไอ้กันนะครับในที่สุดไอ้เงินที่จะกู้ 5,000 ล้านเนี่ย เพื่อไปช่วยเหลือคนนะครับ เนี่ย มันอ้างสิทธิมนุษยชน แต่ณวันนี้มันเข้าไปแทรกแซงนี่คือไอ้กันนะครับไอ้กันภายใต้ทรัมป์ผมเชื่อว่าประชาชนของ ชาวอเมริกันเองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เห็นด้วยกับแนวทางทั้งนั้นแต่ผู้นำของเขา ไอ้นี่มันทั้งบ้าทั้งชั่วนะครับ เท่านั้นไม่พอทรัมป์ มีปัญหากับรัสเซียใช่ไหม ตอนนี้ ในสภาวะอย่างนี้เนี่ยทหาร นายพลระดับสูงของไอ้กันก็เป็น นะครับติดโควิด ทีนี้ นาโต้เนี่ยเบื้องหลังของนาโต้ ตัวเบ้งเลยของนาโต้ตัวใหญ่เลยก็คือกำหนดทิศทางของนาโต้ได้ก็คือไอ้กันนะครับ ก็ยังยืนยันที่จะซ้อมรบนะครับซึ่งจะซ้อมรบในเดือนเมษายนนี้เอง ซ้อมรบเพราะอะไร ก็เพราะทรัมป์เนี่ยนะครับ ต้องการที่จะกดดันรัสเซีย คือเขามีปัญหากันอยู่นะครับ นาทีนี้เนี่ย ทหารนี่กี่หมื่นคนที่ต้องไปคลุกคลีกันและใครติดโควิดก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้อง พาตัวเองไปเสี่ยง แทนที่จะคำนึงถึงว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย แล้วไปซ้อมรบ มันก็ต้องใช้ทรัพยากรตอนนี้ ในประเทศเนี่ยนะครับ จะต้องกู้เงิน 2.2 ล้านล้าน US ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ70ล้านล้าน เพื่อที่จะมาใช้แก้ปัญหา ไอ้วิกฤตโควิดเนี่ยตอนนี้ ติดเชื้อปลาเข้าไปแสนกว่าแล้ว ถ้าไม่เอางบประมาณในส่วนที่จะไป รังแกประเทศอื่นนะไปสร้างปัญหาให้ประเทศอื่นนะณวันนี้อเมริกาไม่มีปัญหาแล้วก็สร้างศัตรูเข้าไปทั่วตอนนี้ก็ต้องโทรไปอ้อนวอนทรัมป์เนี่ยโทรไปอ้อนวอนสีจิ้นผิง ไปขอให้เขาช่วย นะครับ สีจิ้นผิงก็พร้อมจะช่วย ไม่ว่าประเทศไหนช่วยทั้งนั้นณวันนี้ ส่งยุทธภัณฑ์นะครับ เวชภัณฑ์ทั้งหลายส่งไปทั้งอิตาลีทั้งสเปนทั้งฝรั่งเศส ประเทศเหล่านี้แม้จะทำอะไรกับจีนไว้ไม่สนตอนนี้ช่วยก่อนนะครับ ประเทศไทยก็ส่งไปช่วยแล้วล็อตหนึ่งเขมร พม่า หลายๆประเทศ จีนไม่สนว่าคุณจะทำยังไงกับผม นี่คือ วุฒิภาวะของผู้นำ สีจิ้นผิงกับทรัมป์เนี่ยมันคนละชั้นนะครับ สีจิ้นผิงไม่ไปทะเลาะกับไอ้กัน ถ้าจะมีปัญหา ให้โฆษกกระทรวงต่างประเทศ ทะเลาะไป ระดับผู้นำไม่พูดแต่ ไอ้บ้าทรัมป์นะครับ กูเล่นเองเลยทุกเรื่อง นะครับ นี่คือวุฒิภาวะ เท่านั้นไม่พอนะครับเมื่อมีข่าวว่า บริษัทเคอร์แวคนะครับซึ่งเป็นคนอเมริกันเนี่ยนะครับไปทำโรงงานอยู่ในเยอรมนี ซึ่งเป็นบริษัทคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องพวกยาพวกอะไรเนี่ยนะครับมีการทดลองวัคซีนต่างๆเนี่ยแล้วก็มีความคืบหน้าออกมาอย่างมากเลย ปรากฏว่าทรัมป์โทรไปล็อบบี้เจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทนะครับ ก็คือเจ้าของสโมสรฮอปเพนไฮม์นี่แหละนะครับ ที่ถูกด่าไอ้ลูกกะหรี่ลูกกะหรี่นี่แหละนะครับ โทรไปกล่อมนะครับจะโยนเงินให้ตั้งหลายพันล้าน US เพื่อให้มาตั้งโรงงานอยู่ในอเมริกา เพื่อที่จะขายยาแพงๆตอนนี้ยาที่แพงที่สุดในโลก ประเทศอเมริกาครับ นี่คือความชั่วร้ายความเลวทราม ที่ดีๆก็มี นะครับ ประชาชนชาวอเมริกาเนี่ย อเมริกันชนทั้งหลายเนี่ย ผมเชื่อว่าคนดีซะเยอะนะครับ พวกโง่ๆเกรียนๆก็เยอะนะครับ ก็มันเป็นธรรมดา ทีนี้มาตรการที่ประเทศไทยเราใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือ ใช้พรกฉุกเฉินเนี่ย แล้วก็ขอความร่วมมือขอความร่วมมือ คุณต้องประเมินวุฒิภาวะว่าคนที่ไร้คุณภาพคนด้อยคุณภาพในสังคมมันเยอะนะครับ คุณต้องใช้ไม้แข็ง แล้วก็ อย่าคำนึงถึงเรื่องการเมืองมากนัก ใครที่คุณภาพไม่ถึงจริงๆเนี่ยนะครับ คุณกำจัดไปเลย แล้วเวลาหาเสียงเนี่ยอย่ามาโมหน้าบางนะครับ ยุคนี้ นะครับ มีอะไรเป็นความจริงเอาความจริงเข้ามาว่ากัน โกงก็ว่าโกง พรรคร่วม ดูและมือไม่ถึง ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะอยู่เบื้องหลังของหน้ากากหายอะไรมากมายตอนนี้ มีการจับหน้ากากนะครับ ที่ภาคเหนือโดยพยาบาลขายเองนะครับ 30,000 กว่าชิ้น หน้ากากอนามัยนี่แหละนะครับ มาตรฐานที่ใช้ในการแพทย์เนี่ย ไปขายชิ้นละ20 บาท 30,000 กว่าชิ้น 34,000 กว่าชิ้น พยาบาลแท้ๆนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลตำบล ยังมีตัวใหญ่อยู่ตัวนี้นะครับตอนนี้หลังจากที่ใช้พรกฉุกเฉินแล้วเนี่ยนะครับกำลังมีการไล่ สืบสารโดยเฉพาะทีมงานทั้งตำรวจทั้ง DSI ทั้งปปงเนี่ย ทุกส่วนรวมทั้ง หน่วยความมั่นคงของทหารเองเนี่ยนะครับลงไปสืบในเชิงลึกแล้วก็ดึงอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ย เข้ามาร่วมมือกันเพื่อที่จะไปตามจัดการในพวกนี้นะครับไข่แพงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับณวันนี้ เวลามีปัญหาอย่าสักแต่ด่านะครับ ตามข่าวแล้วก็ดูให้ละเอียดหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในเฟซ แม้ทำเฟซมาเพื่อขายของด้วยนะแต่ปรากฏว่า ไม่ทำหาอะไรเลยแม่งเอาแต่เรื่องด่ารัฐบาลปรากฏว่าเอาอะไรมาบ้างครับเอามาจาก ข่าวสดบ้างมติชนบ้างเจ้าของคือใครแม่ธนาธรไงนะครับ แล้วอะไรอะ Voice TV อย่างเงี้ยนะครับ ด่ารัฐบาลตลอด แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย รัฐสภา ที่อเมริกาเนี่ย ต้องการเม็ดเงินเนี่ยเพื่อที่จะมาฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจในประเทศนะครับก็คือจะมาใช้มาตรการแจกเงินนี่แหละนะครับ เอาเงินมาใช้ 2.2 ล้านล้าน US ดอลลาร์ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ยกมือเห็นชอบกันพรึบทั้งสภา ไม่ว่าทั้งวุฒิสมาชิกแล้วก็สภาล่างนะครับ นี่คือประเทศที่เขาใช้ประชาธิปไตยจริงๆอาจจะมีคนโง่ๆมา เป็นผู้นำประเทศเขาเพราะกระบวนการมันฉ้อฉลตั้งแต่การเลือกตั้งและรายละเอียดมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมด เขาไม่มาขัดแข้งขัดขาเพราะณนาทีนี้เนี่ยมันตกที่นั่งเดียวกันมันต้องคำนึงถึงประชาชนไม่มีใครกล้าทำตัวโง่ๆเหมือนพรรคการเมืองในประเทศไทย พอมึงจะเล่นฝ่ายค้านมันก็ทำตัวเป็นฝ่ายแค้นไม่ใช่ฝ่ายค้านนะครับ ก็พยายามหาเรื่อง บั่นทอนทำลายเครดิตตอนนี้ มึงต้อง มาและหาวิธีการว่ามึงจะช่วยเหลือประชาชนยังไงได้บริจาคอะไรบ้างเนี่ยนะวันนี้เนี่ย เจ๊จงก็บริจาคข้าวกล่องนะครับ ช่วยบุคลากรการแพทย์ตอนนี้เนี่ย ผมว่าบุคลากรการแพทย์เนี่ยอ้วนเป็นหมูไปแล้วนะครับของกินเพียบนะครับ โรงทานเอ่ยร้านค้าเล็กๆน้อยๆทั้งหลายมีร้านขายข้าวสารเนี่ย ยกข้าวสารทีละถุงถุงละ5 กิโลเนี่ย ยกไปเรียกแท็กซี่โบกเปิดประตูเปิดหน้าต่างมาแจกยกให้ยกให้ ภาพอย่างเงี้ยคือภาพที่สวยงามนะครับทำประโยชน์นะครับ เข้าไปในโลกโซเชียลแล้วมีเครื่องมือดีๆอยู่ในมือแล้วเนี่ยก็รู้จักค้นหาข้อมูลแล้วก็ ไม่ต้องรีบเสนอความคิดเห็นแล้วก็อย่าด่วนไปเชื่อใครแล้วก็อย่าด่วนปฏิเสธแม้กระทั่งฟังผมก็อย่าด่วนเชื่อ นะครับทฤษฎีสมคบคิดมันมีมากมายนะวันนี้ไอ้ไวรัสที่มันติดคนง่ายขนาดนี้และทำไมมันไปได้เร็วขนาดนี้แพร่ขยายได้ขนาดนี้ มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือว่าเกิดจากการทดลองของมนุษย์มีการจงใจปล่อยออกมา ทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้เนี่ย มันก็รับฟังได้แต่เฮ้ยเอามาเป็นมุมมองที่มันมาช่วยให้เราเพิ่มวิธีคิด เพิ่มโลกทัศน์แต่อย่าไปด่วนเชื่อไม่ว่าทางไหนนะครับ การด่วนเชื่อด่วนปฏิเสธเนี่ย ไม่เป็นผลดีทั้งสองทางนะครับพระพุทธเจ้าสอนอยู่แล้วนะครับ กาลามสูตรเนี่ยนะครับก็คือ การไม่ปลงใจเชื่อ10อย่าง นะครับเข้าไปศึกษาดูนะวันนี้ พิมพ์เข้าไป ใน Google เนี่ยก็ออกมาอยู่แล้วนะครับแนวทางปฏิบัติทางพุทธ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ณวันนี้เนี่ยสันตุฏฐีจกตัญญุตานะครับ การสันโดษนะครับในช่วงที่ ว่างเว้นจากการทำกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยมาหาประโยชน์ศึกษาสิ่งที่ใกล้ตัวถ้าใครนับถือพุทธ ก็เข้าไปศึกษาจริงๆจัง ไม่ใช่ใครบอกว่าอะไรเนี่ย แมวสามหัวแปดหางเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มงคลทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล ปันทิตานันจะเสวนาคบบัณฑิตนะครับบัณฑิตนี่เป็นคนประเภทไหนนะครับปูชาจาปูชนียานัง บูชาบุคคลที่ควรจะบูชานะครับปฏิรูปเทสวาโสจะ อยู่ในที่ที่เหมาะสมถ้าอยู่ในที่ที่เหมาะสมหรืออยู่ในกลุ่มที่คนที่ไม่เหมาะสม ก็ไม่ต้องไปเสวนากับเขา ก็เฟดตัวเองออกมา ขาก็เป็นขาคุณคุณก็ย้ายตัวเองออกมาได้นะครับ เนี่ย มันมีเยอะแยะไปหมดณวันนี้ต้องการจะรอดพ้นจากโควิดเนี่ย ก็เจริญเข้าไปในอิทธิบาทธรรมนะครับฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาฉันทะคืออะไรก็คืออยากรอดนะครับอยากรอดแบบสุดขีดจริงๆมาตรการอะไรที่บอกให้กูทำกูจะทำให้หมด นะครับ ถ้าทำได้ นั่นน่ะจิตตะจดจ่อทุกรายละเอียดพอจะออกจากบ้านเนี่ยมันไม่มีทางที่เชื้อโรคมันจะเข้ามาในบ้านถ้าไม่เจอคนณวันนี้ผมวันๆแทบไม่เจอคนนะครับผมนั่งทำงานนั่งถ่ายรูปตอนนี้ผมถ่ายรูปวัตถุมงคลที่ผมมีอยู่เนี่ย 2-3 วันไปแล้วยังไม่จบเลยนะครับ นี่คือ ใช้เวลาที่เรามีตอนนี้นะครับในเมื่อไม่ได้ออกทำงานถามว่าผมกระทบไหม งานของผมมันต้องออกภาคสนามเอาไม่เป็นไรตอนนี้ก็ทำงานตรงนี้นะครับ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ เรามาคุยกันนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเสนอความคิดเห็นโดยสุภาพนะครับ ศาสนาอื่น ผมไม่ทราบจริงๆว่าศาสนาอื่นเนี่ยเขาสอนเนี่ยเนื้อแท้ของศาสนาเขาเป็นยังไงนะครับศาสนาพุทธเนี่ยผมก็ศึกษาย้อนกลับไปถึงพระไตรปิฎกนะครับโดยเฉพาะฉบับเถรวาท ที่เป็น พระไตรปิฎกที่ตกทอดมายาวนานที่สุดนะครับ มันน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นบุคคลที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงปฏิบัติได้จริงนะครับ ก็ได้ยืนยันว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือได้ถึง 95% ทุกอย่างในโลกมันไม่ 100% นะครับ 95 เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว เนี่ยนะครับ แนวทางมีให้ปฏิบัติ นี่เขาเรียกว่ามงคลนะครับมังคลสูตรเนี่ยนะครับ มังคลสูตรก็คือ สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับ ตอนนี้ เวลาผมสวดมนต์ทำวัดเนี่ยหนึ่งในบทสวดที่ผมเอามาใช้ประกอบในการสวดทำวัดก็คือมังคลสูตรนะครับ เนี่ย แต่อย่าหลับหูหลับตาสวดเปล่าๆ ต้องรู้ความหมายนะครับแล้วรู้ความหมายก็ต้องตีความอย่างแยบยลพินิจพิเคราะห์ ลงลึกถึงรายละเอียด ถึงจะเข้าใจในแนวทางในการปฏิบัติตัวทำตัวให้เป็นประโยชน์ทำตัวเป็นประโยชน์ไม่ได้ ดูพระโอวาทของ องค์สมเด็จสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าทำอะไรให้เป็นประโยชน์ไม่ได้ ก็อยู่เฉยๆนะครับ อย่าทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องโง่ๆอย่าทำเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับ ผมไม่สนใจว่าใครจะชอบจะชังนะครับ การที่เราเลือกที่จะทำอะไรก็ตามหรือไม่ทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครมาบังคับได้นะครับ จำไว้ว่าอย่าด่วนเชื่ออย่าด่วนปฏิเสธทุกวันนี้นาทีนี้เนี่ยนะครับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไหลบ่าเข้ามาเนี่ยมันมีข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้เยอะมากด้วยเหมือนกันนะครับข้อมูลที่เชื่อถือได้ก็เยอะมากเหมือนกันนะครับเลือกที่จะเสพ สิ่งที่มีประโยชน์นะครับมันก็มีประโยชน์กับชีวิตคุณนะครับ นี่แหละครับ น้ำลดตอผุดเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยด้วยนะครับในสภาวะที่โลกนี้มันเกิดวิกฤตครับสวัสดีครับ